สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเคาน์เตอร์เตารุ่นงานหินขัดค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์ใหญ่ แก๊สสองหัวค่ะ หัวแก๊สที่ใช้เป็นรุ่น KB5 ค่ะ รุ่นนี้มีสี่สีค่ะ แดง เทา เขียว และขาวค่ะ ส่วนหม้อที่ตั้งโชว์ก็จะมีเบอร์ 26 และเบอร์ 45 ค่ะ หม้อเบอร์ 45 ไม่ติดผนังจนเกินไปค่ะ และด้านบนก็ยังสามารถวางขวดเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวดเลยค่ะ เป็นระเบียบและหยิบจับง่ายมากค่ะ และที่ร้านก็ยังมีให้เลือกอีกหลายรุ่นหลายแบบค่ะ มีตั้งแต่หัวเดียว 2 หัว และ 3 หัวค่ะ มีให้เลือก 4 ไซส์ค่ะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ งานที่ร้านมี 2 เกรดค่ะ เกรด A งานหินขัด เกรด B งานปูนค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมหน้าร้านก็มาได้ค่ะ ร้านเราเปิดทุกวัน หรือถ้าไม่สะดวกมาหน้าร้าน ร้านของเราก็มีบริการจัดส่งค่ะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง